สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาจีน เรียนจีนสนุกจัง by เหล่าซือแบมนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องเดิมนะคะ你是哪国人นะคะ คุณเป็นคนประเทศไหนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือมีบทสนทนาง่ายๆมาฝากนักเรียนค่ะ เป็นการสนทนาระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ให้นักเรียนฝึกฟังนะคะว่าผู้ชายเขาพูดว่าอะไร ผู้หญิงเขาพูดว่าอะไร แล้วท้ายคลิปนะคะ เราซื้อมีแบบฝึกหัดง่ายๆ เกี่ยวกับการฟังมาให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ พร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
你好，你好，
你好，你好。
你叫什么名字？你叫什么名字？
我叫韩梅梅，你呢？我叫韩梅梅，你呢？
我叫李华，我叫李华。
你是哪国人？你是哪国人？
我是中国人，你呢？我是中国人，你呢？
我是泰国人，我是泰国人。
很高兴认识你，很高兴认识你。
我也很高兴认识你，我也很高兴认识你。
再见，再见。
再见，再见。
ค่ะเราก็ได้เรียนบทสนทนาไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูที่ใบงานนะคะ แบบฝึกหัดจะมีสองตอนด้วยกันนะคะ ตอนแรกเราซื้อจะอ่านคำถามแล้วก็แปลคำถามให้นะคะ แล้วให้นักเรียนตอบเป็นภาษาจีนนะคะ ส่วนตอนที่สองเราซื้อจะอ่านประโยคและคำศัพท์ภาษาจีนที่เราได้เรียนไปนะคะ ห้าคำนะคะ จะแบ่งเป็นคำศัพท์สามคำและประโยคสองประโยคนะคะ ให้นักเรียนฝึกฟังนะคะว่าเหล่าซือพูดว่าอะไร และให้นักเรียนเขียนตัวจีนลงไปนะคะ ค่ะ เรามาดูที่ตอนที่หนึ่งนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง男人叫什么男人叫什么男人นะคะ แปลว่าผู้ชาย叫什么ชื่ออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คำถามข้อนี้ก็จะแปลได้ว่าผู้ชายชื่ออะไรนะคะ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองนะคะ女人叫什么女人叫什么女人นะคะ แปลว่าผู้หญิงนะคะ叫什么ชื่ออะไร ข้อที่สองนะคะ จะแปลว่าผู้หญิงชื่ออะไร ต่อไปข้อที่สามค่ะหลี่หัวชื่อ哪国人หลี่หัวชื่อ哪国人ข้อที่สามแปลว่าหลี่หัวเป็นคนประเทศไหนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ韩梅梅是哪国人韩梅梅是哪国人นะคะ ข้อนี้ ข้อที่สี่ก็จะแปลได้ว่า韩梅梅เป็นคนประเทศไหนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น part การฟังนะคะ ให้นักเรียนฟังดีๆนะคะ ว่าเหล่าซือพูดว่าอะไรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง中国中国中国ข้อที่สอง越南越南越南ข้อที่สาม印度尼西亚印度尼西亚印度尼西亚ข้อที่สี่我是泰国人我是泰国人我是泰国人ข้อที่ห้า我也很高兴认识你我也很高兴认识你我也很高兴认识你ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสนทนานะคะกับแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกฝน ฝึกพูดฝึกท่องคำศัพท์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ